ในช่วงปลายยุคสมัยอยุธยาที่มีเรื่องราวลี้ลับเกี่ยวกับวิญญาณปีศาจและเปรตแพร่ระบาดไปทั่วบ้านเมืองชายหนุ่มนามว่า ขุน ได้ถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวที่สืบทอดศิลปวิชาขมังเวทมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ขุนเป็นคนแข็งแกร่ง และเคร่งครัด ในวินัยฝึกฝน และเรียนรู้คาถาเวทตั้งแต่เด็กตามรอยพ่อผู้เป็นอาจารย์ขมังเวทที่มีชื่อเสียง จนทำให้ขุนเป็นที่เล่าขานในหมู่ชาวบ้านว่าเขาไม่เกรงกลัวต่อสิ่งลี้ลับใดๆ และเขายังมีความมุ่งมั่นที่จะใช้วิชาของตนเพื่อปกป้องคนที่รักและชุมชนให้พ้นจากเงื้อมมือของพวกปีศาจร้าย ในคืนนั้นคืนที่ฟ้าครึ้มครึ้มและท้องฟ้าปราศจากดวงจันทร์เสียงลมพัดหวีดหวิว พาให้ขนลุกขณะขุนกำลังนั่งสวดมนต์อยู่ในห้องทำพิธีเก่าแก่ของตระกูลเสียงของเด็กน้อยจากหมู่บ้านข้างเคียง ก็มาเคาะประตูบอกเล่าเรื่องราวถึงการพบเจอเปรตในเขตวัดโบราณเด็กน้อยบอกว่าเปรตตัวนั้นมีรูปร่างสูงผอมผิวคล้ำเหมือนกิ่งไม้ที่เหี่ยวเฉาดวงตาแดงจ้องมองตลอดเวลาขุน ได้ยินก็รู้ทันทีว่าเป็นเปรตที่ออกอาละวาดเพราะความอดอยากต้องการทำร้ายผู้คน เพื่อนำวิญญาณไปเป็นของตน ขุนรีบจัดเตรียมอุปกรณ์เพื่อเตรียมตัวเดินทางไปยังวัดที่เด็กกล่าวถึงเขาใช้แสงไฟ จากตะเกียงที่สลัวอุ่นมือหยิบ พระคาถาและเครื่องรางที่มีอำนาจลงอาคม โดยเฉพาะผ้ายันแดง ซึ่งลงลายด้วยอักขระโบราณเชื่อว่าผ้ายันนี้สามารถกันพลังของเปรตได้ดีขณะออกเดินทางขุนจิตแน่วแน่และมิสติกเขาท่องคาถาปกป้องตัวเองตลอดทางไม่ให้อำนาจลี้ลับใดสามารถเข้าใกล้ได้แต่พอมาถึงหน้าวัดก็พบว่าบรรยากาศดูมืดมิด และเยือกเย็นกว่าที่เคยเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกำลังคอยขวางทางเขาอยู่ เมื่อขุนก้าวข้ามประตูวัดไปเขาก็รู้สึกได้ถึงการสั่นสะเทือนของพื้นดิน และเสียงกระซิบบอกของวิญญาณที่ลอยวนอยู่รอบตะวักเขาเปรตที่เขาตามหายืนตระหง่านอยู่กลางลานวัดเสียงร้องงอโหยหวนดังลั่นพอให้รู้ว่าเปรตกำลังเจ็บปวดและโมโหขุนไม่เสียเวลาเขารีบถือพระคาถาและโยนผ้ายันใส่เปรตแต่พลังของเปรตนั้นแข็งแกร่งกว่าเขาต้องระมัดระวังและระวังทุกฝีก้าวเมื่อเดินเข้าใกล้ ขุนหยิบกริดลงอาคมที่สลักอักขระไว้ทุกด้ามสายตาของเขามองเปรตตรงหน้าอย่างไม่หวั่นไหว ขณะเปรตพุ่งเข้ามาขุนรวบรวมพลังจากมนตราและจิตที่แน่วแน่ท่องคาถาปราบเปรตด้วยเสียงดังงกกึ่งจนเกิดลมพายุพัดวูบสายฟ้าฟาดลงมาสว่างราวกับเป็นการตอบรับจากฟ้าดินการสวดมนต์ที่ขุนทำไว้นั้นเริ่มมีผลเปรตค่อยๆอ่อนกำลังลงร่างกายที่เคยสูงชะลูดค่อยๆหดลงจนแทบจะหายลับไปขุนหยุดสวดมนต์เมื่อเห็นว่าเปรตไม่สามารถสู้ต่อได้เขากล่าวปิดท้ายด้วยคำปล่อยวิญญาณว่าจงไปสู่สุคติอย่าหวนกลับมารบกวนผู้คนอีกเสียงลมหายใจของเปรตค่อยๆหายไปในอากาศพร้อมกับเงาของมันที่เลือนหายไปท่ามกลางสายหมอกที่ปกคลุมวัด ขุนหันหลังกลับออกจากวัดพร้อมคำสอนจากพ่อที่กล่าวไว้ว่า วิชาขมังเวทนั้นมีไว้เพื่อช่วยเหลือมิใช่เพื่อล้างแค้นแม้จะชนะแต่เขายังคงสงบสุขุมรู้ว่าการต่อสู้กับพวกปีศาจนั้นเป็นเพียงแค่บทเริ่มต้นยังมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่และน่ากลัวกว่ารอเขาอยู่ในอนาคต ขุนเดินทางกลับบ้านท่ามกลางสายลมที่พัดพาเอาความเย็นชืดแห่งยามค่ำคืนมาแผ่วเบา แต่ในใจของเขากลับร้อนรุ่มความคิดยังวงเวียนถึงเปรตตนที่เพิ่งเผชิญหน้าความชั่วร้ายที่เหมือนจะไม่มีสิ้นสุดชาวบ้านที่ต่างหวาดกลัวพากันพูดถึงเรื่องผีเปรตที่ย่างกรายไปทั่วทุกหัวระแหงบางคนถึงกับบอกว่ามีเปรตปรากฏในสวนยางบ้างก็ว่ามันแฝงอยู่ตามชายป่าริมหมู่บ้านขุนคิดว่านี่คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เปรตปรากฏขึ้นบ่อยครั้งในระยะนี้สัญญาณแห่งความชั่วร้ายดูจะหนาแน่นขึ้นตามกาลเวลา เมื่อกลับถึงบ้านขุนพบกับพ่อของเขาซึ่งกำลังนั่งสมาธิเจริญสติอยู่ในห้องพระของครอบครัวพ่อเป็นชายชราผู้เปี่ยมไปด้วยความรู้ในทางเวทมนต์คาถาและเป็นครูบาอาจารย์ของขุนตั้งแต่เขายังเด็กสายตาของพ่อที่ดูอบอุ่นปนห่วงใยทอดมองมายังขุนท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นเยือกอลูกข้าได้เผชิญหน้ากับเปรตในคืนนี้แล้วใช่หรือไม่ พ่อกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมขุนพยักหน้าและเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้พ่อฟังพ่อจึงกล่าวเตือนว่าวิญญาณแห่งความโลภโกรธหลงนั้นหากไม่ได้รับการสะสางมันก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นเป็นหลายเท่าตัวพ่อของขุนบอกว่าการสู้กับวิญญาณนั้นไม่ใช่เพียงการต่อสู้ทางกายแต่ต้องทำใจ ให้เยือกเย็นและมั่นคงแม้แต่อารมณ์ความโกรธในใจอาจกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้พวกเปรตเข้าครอบงำได้ หลังการพูดคุยพ่อมอบผ้ายันทองดำ ให้ขุนเป็นการพิเศษผ้ายันนี้สืบทอดกันมาในตระกูลของพวกเขามีลายอักขระลงอาคมที่สลักลึกเข้าไปถึงเนื้อผ้าเชื่อกันว่าผ้ายันนี้สามารถขจัดพลังแห่งวิญญาณชั่วร้ายที่เกาะตามตัวคนได้ พ่อบอกว่าผ้ายันนี้จะช่วยให้ขุนสามารถปกป้องจิตใจตนเองจากพลังงานชั่วร้ายของพวกเปรตและภูตผีขุนก้มลงกราบพ่อด้วยความซาบซึ้งและตั้งจิตปณิธานว่าตนจะใช้วิชาเพื่อปกป้องบ้านเมืองและครอบครัวจากเงามืดของวิญญาณร้าย วันรุ่งขึ้นขุนได้รับข่าวจากชาวบ้านว่ามีผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งจากหมู่บ้านข้างเคียงมีอาการแปลกประหลาดคล้ายคนวิกลจริตแต่กลับมีพลังมหาศาลร้องห่มร้องไห้และบอกว่าถูกเปรตเข้าสิงทุกครั้งที่หญิงชราผู้นั้นสบตากับใครก็จะมองด้วยแววตาว่างเปล่าพร้อมกับเสียงหัวเราะที่แหลมสูงจนน่าขนลุกขุนตัดสินใจเดินทางไปพบหญิงชราตามคำขอร้องของลูกหลานหญิงผู้นั้นเมื่อไปถึงก็พบว่าในบ้านมีคนมากมายที่คอยเฝ้าดูอาการของหญิงชราในทันทีที่ขุนมองเข้าไปในดวงตาของหญิงชราก็รู้สึกถึงพลังอันชั่วร้ายที่แฝงอยู่เขาจึงหยิบผ้ายันทองดำและทอ องคาถาทอหนึ่งเพื่อปกป้องตนเอง หญิงชราเมื่อเห็นขุนเริ่มออกอาการเกรี้ยวกราดร้องไห้และหัวเราะสลับกันเธอพยายามเดินเข้าหาขุนด้วยท่าทางคดโกงราวกับงูขุนยืนจ้องตาเธอด้วยสายตาที่ไม่หวั่นไหวแล้วเริ่มสวดมนต์อย่างมั่นคงเสียงคาถาของขุนทำให้หญิงชราสั่นสถานอย่างรุนแรงร่างของเธอเหมือนกำลังถูกบางสิ่งบางอย่างบีบอัดจนสักพักเสียงกรีดร้องดังขึ้นหญิงชราล้มลงกับพื้นขุนยังคงตั้งสติแล้วสวดต่อไปจนกระทั่งวิญญาณเปรตร้ายหลุดออกจากร่างของหญิงชราแล้วสลายหายไป หลังเหตุการณ์นี้ขุนรู้สึกได้ว่าเปรตและวิญญาณชั่วร้ายทั้งหลายในช่วงเวลานี้มีความเครียดแค้นและกระหายการครอบครองวิญญาณมนุษย์มากขึ้นกว่าเดิม ขุนตัดสินใจฝึกฝนตัวเองอย่างหนักเขาเริ่มศึกษาคาถาเพิ่มเติมกับพ่อรวมถึงการฝึกสมาธิให้แน่วแน่เพื่อเตรียมตัวสำหรับการเผชิญหน้ากับพลังที่น่ากลัวขึ้นกว่าเดิม จากนั้นไม่นานขุนได้รับข่าวการพบเจอเปรตในป่าใกล้หมู่บ้านอีกแห่งเป็นพื้นที่ที่เคยเป็นที่ตั้งของป่าช้าโบราณขุนรู้ดีว่าเปรตที่มีต้นกำเนิดจากความทุกข์ทรมานของผู้ล่วงลับในพื้นที่นี้จะต้องมีพลังอันแข็งแกร่งกว่าเปรตทั่วไปเขาตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังป่าช้าในคืนวันเพ็ญดวงจันทร์ส่องสว่างบนท้องฟ้าขุนก้าวเข้าไปในป่าช้าแห่งนั้นอย่างมั่นคง ในป่าช้ากลางคืนนี้มีแต่เสียงนกแสกกรีดร้องและเสียงลมพัดผ่านใบไม้ ให้เกิดเสียงกรอบแกรบขุนมองเห็นเงาของเปรตตนใหม่ซึ่งมีขนาดใหญ่โตยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เปรตตนนั้นมีเงาร่างที่แผ่กระจายออกเป็นรัศมีสีดำกลิ่นเหม็นสาบจากมันทำให้คนแทบหายใจไม่ออกขุนยืนตั้งหลักด้วยความมุ่งมั่นท่องมนต์และวางยันลงบนพื้นเพื่อสร้างวงล้อมป้องกันตัวเอง เปรตที่อยู่ตรงหน้าขุนเริ่มเคลื่อนไหวมันก้าวเข้ามาหาขุนอย่างดุร้ายขุนไม่รอช้าเขาหยิบกริชลงอาคมพร้อมกับเอ่ยคาถาดังลั่นเสียงมนตราทำให้เกิดประกายไฟสีขาวลุกโชนจากกริชขุนขุนฟาดฟันกริชลงไปพร้อมกับแสงสว่างที่เกิดขึ้นกลางอากาศพลังของคาถาและความเชื่อมั่นในใจของขุนสร้างเป็นพลังที่สามารถต้านทานพลังแห่งความชั่วร้ายของเปรตไว้ได้เปรตตนนั้นตะเบงเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วค่อยๆหายไปท่ามกลางเงามืดของค่ำคืนขุนสูดลมหายใจลึกๆแล้วก้มกราบขอมาต่อผืนดินและวิญญาณทั้งหมดในป่าช้าแห่งนี้พร้อมเอ่ยอธิษฐานขอให้พว ก็เขาได้พบแสงแห่งการปลดปล่อยในสักวัน ค่ำคืนนั้นจบลงด้วยการปราบเปรตที่น่ากลัวอีกครั้งขุนเดินออกจากป่าช้าไปด้วยความสงบ ในใจความเหนื่อยล้าทั้งหมดถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นที่เพิ่มพูนขึ้นขุนรู้ดีว่า เขาได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยรักษาความสงบสุขของบ้านเมืองและการต่อสู้กับวิญญาณร้ายจะเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของเขาต่อไป เมื่อขุนเดินทางกลับถึงบ้านเขาพบว่าท่ามกลางความสงบในใจกลับมีความกระวนกระวายแทรกซึมอยู่ลึกๆเขาเพิ่งได้ยินมาจากผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านว่ามีการรวมตัวกันของกลุ่มเปรตและปีศาจร้ายที่มีอำนาจสูงแถม ยังเล่าลือกันว่าเป็นการบังเกิดขึ้นที่ไม่เคยมีมาก่อนผู้เฒ่าผู้รู้บอกว่าการปรากฏตัวของเปรตเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณลางร้ายที่บอกถึงการมาของบางสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า ขุนเฝ้าครุ่นคิดถึงคำพูดของผู้เฒ่าและตัดสินใจว่าจะไม่รอให้ปีศาจเหล่านั้นออกอาละวาดมากไปกว่านี้เขาจึงเข้าห้องพระของครอบครัวเพื่อสวดมนต์ขอพรหมคนและทำพิธีเตรียมตัวครั้งสุดท้ายเขาหยิบผ้ายันที่พ่อมอบให้พร้อมกริชลงอาคมก่อนออกจากบ้านก็ได้กราบลาพ่อผู้ชราซึ่งกล่าวเพียงว่าระวังใจเจ้าให้มั่นยิ่งความมืดครอบงำก็ต้องยิ่งส่องสว่างขุนรับคำด้วยความเคารพและเดินทางไปยังป่าช้าเก่าแก่ที่เคยเป็นที่ตั้งของแหล่งรวมวิญญาณชั่วร้ายซึ่งผู้เฒ่าชี้ทางให้ว่าเป็นจุดที่เกิดพลังงานแปลกประหลาดขึ้น ค่ำคืนนั้นมืดมิดกว่าคืนอื่นๆไม่มีแม้แต่เสียงนกหรือแมลงร้องขุนรู้สึกเหมือนมีสายตาลึกลับจ้องมองมาจากทุกทิศทางเมื่อเขาก้าวเข้าสู่เขตป่าช้าบรรยากาศรอบตัวกลับเย็นเยือกดวงตาที่อยู่ในเงามืดกลับเริ่มปรากฏขึ้นทีละดวงเปรตและปีศาจที่มากมายหลายตนต่างจ้องมองขุนราวกับรอคอยโอกาสที่จะพุ่งเข้าโจมตีขุนสูดลมหายใจลึกเตรียมความพร้อมให้จิตใจสงบและแน่วแน่แล้วเริ่มสวดมนต์โดยมีผ้ายันและกริชลงอาคมในมือ เปรตทั้งหลายพุ่งเข้าหาขุนพร้อมเสียงร้องแหลมสูง กังวานราวกับเสียงโหยหวนของคนที่ทุกข์ทรมานขุนสะบัดกริชลงอาคมฟันไปมาโดยไม่ลังเลเสียงคำสวดมนต์ของเขาทำให้เหล่าเปรตค่อยๆหดตัวและสลายไปในอากาศร่างกายของเขารู้สึกหนักอึ้งจากการต่อสู้กับวิญญาณเหล่านั้นแต่เขาก็ยังไม่ยอมถอยหลัง ท่ามกลางการต่อสู้อันดุเดือดนั้นขุนเห็นเงาร่างสูงใหญ่ของเปรตตนหนึ่ง ที่มีอำนาจเกินกว่าจะเป็นเพียงเปรตทั่วไปเปรตตนนั้นมีดวงตาแดงก่ำและสวมใส่เสื้อผ้าที่ดูเหมือนจะเป็นอาภรณ์ของชนชั้นสูง มันเดินออกมาจากเงามืดและประกาศตนว่าข้าคือวิญญาณเจ้าหมื่น ผู้เคยถูกทิ้งไว้ ให้ทุกข์ทรมานณป่าช้าแห่งนี้เสียงของมันเต็มไปด้วยความเครียดแค้นที่เดือดดาล ขุนรู้ทันทีว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับวิญญาณผู้เป็นเปรตที่มีพลังอำนาจสูงเกินกว่าที่เคยพบมาเจ้าหมื่นเปรตผู้ชั่วร้ายนั้นเคยถูกกักขังด้วยพิธีอาคมในยุคอดีตแต่กลับสามารถหลุดรอดออกมาได้ด้วยเหตุที่ไม่มีใครมาดูแลป่าช้านี้อย่างเคร่งครัดอีกต่อไปวิญญาณเจ้าหมื่นตนนั้นแสดงพลังด้วยการพ่นควันสีดำเข้าปกคลุมไปทั่วขุนเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออกและร่างกายของเขาก็เริ่มอ่อนแรงลง ขุนรวมพลังทั้งหมดที่มีท่องคาถาปราบปีศาจและใช้กริชอาคมแทงลงบนพื้นดินเพื่อสร้างวงกลมพลังคุ้มครองขณะที่เจ้าหมื่นพยายามทะลวงเข้ามาภายในวงคุ้มกันขุนยังคงสวดมนต์เสียงดังก้องด้วยความศรัทธาที่แน่วแน่แสงสีทองจากผ้ายันและกริชอาคมเริ่มลุกโชนออกมาเป็นประกายไฟเจ้าหมื่นเปรตสถานจนร่างของมันค่อยๆถูกแรงมนต์สะกดจนและสลายออกเป็นชิ้นๆเสียงกรีดร้องครั้งสุดท้ายของเจ้าหมื่นเปรตสถานไปรอบพื้นที่ทันใดนั้นดินฟ้าเริ่มสงบลงกลิ่นเหม็นสาบ และควันดำค่อยๆเลือนหายไปขุนเฝ้ามองเหตุการณ์นั้นด้วยความสุขุมในใจแม้ว่าเขาจะชนะการต่อสู้ครั้งนี้แต่เขายังตระหนักว่ามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่อีกมากรอคอยเขาอยู่ เมื่อกลับถึงหมู่บ้านขุนได้ยินจากชาวบ้านว่ามีเสียงดังโหยหวนในยามค่ำคืนที่เขาออกไปปราบเปรตผู้เฒ่าในหมู่บ้านบอกว่าเปรตตัวนั้นคือเจ้าหมื่นผู้ต้องคำสาปซึ่งเป็นผู้มีอำนาจใหญ่ในอดีตและถูกสาปให้กลายเป็นเปรตเพราะกรรมที่ทำไว้ขุนเฝ้ามองชาวบ้านด้วยความสำนึกในหน้าที่ของตนที่ได้ช่วยปกป้องชุมชนแห่งนี้เขายอมรับว่าเส้นทางของเขาเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเพราะโลกนี้ยังมีปีศาจวิญญาณและภูตผีอีกมากมายที่ยังคงรอการปลดปล่อยให้สงบสุข ขุนตัดสินใจเดินหน้าต่อไปด้วยใจที่มีเป้าหมายและมีศรัทธาในวิชาอาคมที่เขาได้รับจากพ่อเขาสาบานกับตนเองว่า เขาจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อปราบปรามเหล่าวิญญาณร้ายให้หมดไปจากโลกนี้แม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวกว่าครั้งนี้ก็ตามเขามีความเชื่อมั่นว่าวิญญาณทั้งหลายที่ได้ปลดปล่อยจะกลายเป็นแรงพลังที่ช่วยส่งเสริมให้เขาเดินหน้าสู้ต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ขุนในวัยกลางคนยังคงท่องไปตามหมู่บ้านและเมืองต่างๆ โดยไม่หยุดนิ่งวิชาอาคมของเขาถูกพัฒนาและเข้มแข็งขึ้นทุกครั้งที่เขาเผชิญหน้ากับปีศาจร้ายผู้คนจากทั่วสารทิศเริ่มรู้จักและเคารพในตัวเขาบ้างขนานนามเขาว่าขุนขมังเวทผู้เป็นนักปราบผีที่หาญกล้าและมีเมตตา วันหนึ่งเขาพบกับชาวบ้านที่มาขอให้ช่วยเหลือในเรื่องการปราบปีศาจที่รบกวนผู้คนเขายิ้มเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าแม้จะเผชิญความยากลำบากมากมาย แต่ภารกิจของเขายังคงไม่สิ้นสุดเขารู้ดีว่าตนต้องทำหน้าที่นี้จนกว่าจิตวิญญาณของตนจะจากโลกไป ขุนจึงออกเดินทางอีกครั้งท่ามกลางแสงอรุณที่เริ่มทอแสงแรกของวันใหม่ เขามุ่งมั่นว่า จะใช้ชีวิตที่เหลือของตนเพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์จากภัยร้ายที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ด้วยจิตวิญญาณแห่งนักรบขมังเวทที่ไม่เคยยอมแพ้